ว้าวว้าวว้าวไปไหนกันหมดวะเสียงอยู่แถวนี้มันไปไหนหมดวะ ข้างบนเหรอ โอเคสว่างขึ้นมาหน่อย ว้าวว้าว ว้าวว้าวโอ้ยดีนะมันไม่สนใจกูไปแล้วไป ว้าย ฮะฮะ อ๋อข้างบนข้างบนข้างบน ไม่ข้างบนก็ข้างล่างเดี๋ยวแหละดูสิ น่าจะข้างล่าง มันอยู่ไหนอะว้าวอยู่นี่อีกว้าวไม่อยู่แล้วไปแล้วไป เฮ้ย ผาว เฮ้ยผาวว่ะเจอผาว เฮ้ยขึ้นมาไม่ได้อูผาวขึ้นมาไม่ได้ ว้าวมันเกิดมาละ ว้าว ผา มีทางนี้ด้วยเหรอวะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ว้าวเผาอ่ะ ที่เซ็กหลบไปแล้วบายกระโดดอ่ะ ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเกิด ผมไม่ตามขึ้นมาใช่โอ้น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อมีอยู่แค่นี้เหรอว้าวเดี๋ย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 วเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดโอ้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  เฮ้ย เปิดได้ด้วยเอ้า ไอ้นี่นะไอ้พวกนี้น่าจะเปิดโอ้กู มันอยู่ไหนวะ ว้าวเผา อ้าอยู่ดีก็ตาย กระโดดกระโดดมันตามกูมา ว้าวว้าวว้าวกระโดดดี เอ้ยเล็งกูล่ะเล็งกูดีสิวะ ไปแล้ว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  เฮ้ยขึ้นได้ด้วยตรงนี้ขึ้นได้ไปเลย ว้าว ว้าวว้าว backroom ว้าว ว้าวเพียบเลยกระโดด ไม่ใช่กระโดด โอ้ยมองไม่เห็น เอ้าว่าแต่พวกผามันหายไปไหนหมดแล้วไปไหนหมดทำไมมันเงียบจังวะชั้นบนหรือเปล่า เอ้าชั้นบนจริงด้วยรีบลงบันไดก่อนที่มันจะลงมา ทำไมมันเร็วจังอ่ะว้าวกระโดดกระโดดกระโดด อย่างนี้ก็เกิดกระโดดอย่าหลังว้าวเผาไว้กูอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวิ่งวิ่งทุกคนวิ่งทุกคน แล้วเสือกเล็งกูด้วยนะ กระโดดหนีเออโอ้ safe zone โอ้ กระโดดหลบเอียงอาตาย หาเข้ามาอ้า เฮ้ย เฮ้ย ดักหน้าดักหลังแอะ ลองใส่ backroom มาเข้าไปอีกรอบดีกว่า เอ้า เข้าไม่ได้โอ้ ทำไมเข้าไม่ได้กัน ข้างหลังเข้าได้ไหมไม่ข้างหลังเข้าได้ ว้าวเปิดมาโดนเลยโอ้โห วิ่ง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 ว้าวว้าวเพียบเลย แอะ อย่าวิ่งมาทางนี้เราจะตายกันหมด วิ่งโดดลงไปแล้วไป วิ่ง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  ว้าว ทำไมมันเป็นกู โอ้โอ้โอ้เพียบเลยไอ้เหี้ย กระโดด โอ้ กระโดด ว้าวว้าวกูรอดได้ไงเนี่ยโอ้ ว้าวมันลายไปหมด กระจัดจัดโอเคก็หอมปากหอมคอกันไปนะครับสำหรับเกมนี้นะซึ่งก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะนั่นก็ผมขอลากันไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับส่วนชื่อเกมเนี่ยเกมนี้มีชื่อว่าบัวไข่นะครับ